สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสมัครเรียนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เข้า Google หรือจะเข้ากับ Google Chrome นะคะ หรือจะเข้ากับ Safari ก็ได้นะคะ เมื่อเข้าไปในหน้าของ Google อาจจะเป็น Google Chrome หรืออาจจะเป็น Safari ค่ะ ให้เราพิมพ์ชื่อชื่อเต็มก็ได้นะคะ ให้พิมพ์ชื่อเต็มก็ได้นะคะ ให้พิมพ์ว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยก็ได้นะคะ หรืออาจจะพิมพ์สั้นๆนะคะ ว่ามตรนะคะ นี่ไปกดเข้าไปนะคะ มันก็ จะแสดงหน้านะคะ บอกระยะเวลาการสมัครเรียนนะคะให้กดเข้าไปสู่เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ให้กดสมัครเรียนค่ะ มันก็จะแสดงวิดีโอแนะนำแล้วก็ ระยะเวลาการสมัครเรียนนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ สำหรับคนที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเรียนคณะอะไรสาขาอะไร ไม่แนะนำให้กดตรงคณะที่เปิดสอนด้านบนนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะแนะนำวิทยาเขตค่ะ จะมีวิทวิทยาเขตตรัง วิทยาเขตนครศรีธรรมราช หรือจะเป็นสงขลานะคะ แต่ว่าเมื่อเวลาเราสมัครอ่ะ มันก็จะเด้งกลับมาหน้านี้ค่ะ หน้าเว็บไซต์หลักนะคะ ซึ่ง แนะนำให้เลื่อนไปด้านล่างค่ะ ให้กดที่คณะสาขาวิชาที่เปิดรับนะคะ แล้วก็กดอ่านรายละเอียดนะคะ แล้วก็ให้เลือกวุฒิที่เราจบนะคะ แต่นี้ตัวอย่างจะเลือกวุฒิปวสนะคะ แล้วก็รอบอะค่ะ รอบการสมัครตอนนี้มันไปถึงรอบรับรองอิสระรอบที่ สามจุดสี่ แล้วนะคะ อ่า สมมติถ้าคนที่ยังไม่มีคณะไหนในดวงใจหรือยังไม่มีสาขา ในดวงใจนะคะ เราสามารถกด เลือก ดูไปทีละคณะคณะคณะสาขาอะไรต่างๆ ประมาณจะบอกคุณสมบัติผู้สมัครนะคะว่า เราต้องจบอะไรมา หรือว่ามีความสัมพันธ์กับสาขา นั้นๆนะคะ แล้วก็จะบอกวิธีการสัมภาษณ์ ค่าเทอม แล้วก็ จะบอกว่าจำนวนที่รับจำนวนผู้คนที่สมัครแล้วตอนนี้กี่คน นะคะเอาแล้วก็ตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเลือกภาคสมทบหรือภาคปกตินะคะ เพื่อจะให้มันแสดงด้านล่างนะคะ ภาคสมทบก็คือเราจะเรียนเสาร์อาทิตย์นะคะ ค่าเทอมก็จะแพงกว่าปกติมา สี่พัน บาท เพราะ ถ้าเราเรียนแบบภาคปกติอะค่ะ ค่าเทอมจะอยู่ที่ หมื่นสองพัน นะ แต่ว่ามันก็ค่าเทอมไม่ได้เท่ากันนะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วอะค่ะ คณะบริหารธุรกิจจะอยู่แบบนี้นะคะ ยกเว้นคณะแบบ เออเป็นไง คณะครุ คณะ วิศวะอะไรแบบนี้ค่ะ ค่าเทอมก็ มันก็ จะขึ้นแบบเนี้ย ตามการเรียนการสอน นะคะ เพราะมันเป็นคณะที่เรียนยากด้วย หรือหรืออาจจะรวมเลย ด้วยหลักการหลายๆอย่างนะคะ สมมุติว่าตอนนี้เรามีคณะในดวงใจของเราแล้วนะคะ ก็ให้เรา คลิกที่ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครนะคะเพิ่งเข้าเป็นครั้งแรกให้ คลิกลงทะเบียนนะคะผู้ใช้งานแล้วก็ ให้ใส่เลขบัตรประชาชนข้อมูลทั่วไปของเรานะคะที่อยู่ข้อมูลการศึกษาของเรานะคะ แล้วก็เรารู้มาจากช่องทางไหนนะคะ แล้วก็ให้เราตั้งค่าต่างๆนะเมื่อเราสมัครเสร็จสิ้นนะคะมันก็จะเด้งให้เราเข้าสู่ระบบนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ระบบกันนะคะ จะใส่รหัสก่อนนะ ส่วนมากมันก็จะให้ใส่บัตรประชาชนนะคะ เลขบัตรประชาชนอ่ะมันเป็นอันนี้เป็นข้อบังคับแต่รหัสอ่ะมันไม่ได้บังคับนะคะว่าเราจะ ใส่รหัสอะไร ตั้งค่าอะไรนะคะ นี่นะคะมันก็จะแสดงเลยค่ะ ถ้าเรากดหน้า เว็บไซต์หลักนะคะที่ ที่ทางมุมฝาด้านซ้ายนะคะมันจะกลับไปหน้าหลักนะคะ มันจะกลับไปหน้าหลักที่เราเข้ามาหน้าแรกนะคะที่เราพิมพ์ search คำว่ามทรค่ะ แล้วก็จะมีข้อมูลการสมัครแต่เนี้ยคือเราได้ทำไปแล้วไงมันก็เลยมีข้อมูลเยอะมากพี่นายเราคลิกดูนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามันจะมีสมัครสอบนะคะ ตอนนี้รอบอ่ะเราไม่สามารถเลือกรอบได้ประมาณมาถึงรอบที่ สามจุดสี่ และรอบรับตรงอิสระ สามจุดสี่ ค่ะเราก็เลือกคณะอะไรที่เราสนใจนะคะ เลือกค่ะ สาขาอะไรแล้วก็ไอเรากดสมัครสอบนะคะเมื่อเรากดสมัครสอบนะคะก็จะ ปรากฏด้านล่างนะคะว่า ประวัติการสมัครสอบอะค่ะมันก็จะขึ้นแล้วก็ให้เราพิมพ์ ใบชำระค่าสมัครนะคะแต่ว่านี้ของของเราเองนะคะคือเราได้สมัครไปแล้วเราได้จ่ายไปแล้วมันก็เลยจะไม่ขึ้นนะคะ เมื่อเราปริ้นใบสมัครมาแล้วนะคะเราสามารถนำไปจ่ายที่ธนาคารกรุงไทยแล้วก็ ผ่านแอปธนาคารต่างๆนะคะแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นก็สามารถ จ่ายได้นะคะ สามารถนำไปชำระได้แล้วก็ยังมีช่องทางอีกประมาณ อีกหลายช่องทางนะคะ ตามที่มหาลัยกำหนดนะ เมื่อเราจ่ายค่าสมัครสอบเสร็จนะคะเราก็รอวันนะคะที่เขาจะแจ้งเรามา มันก็จะปรากฏในสถานะนี้ละค่ะใน นะคะว่าเนี่ยผลการสมัครสอบนะคะ ว่าเราผ่าน ว่าเราผ่านมีรายชื่อในการที่จะเราจะไปสอบสัมภาษณ์หรือเปล่าและเมื่อเรามีรายชื่อในการสอบสัมภาษณ์ใช่ไหมคะเขาก็จะมีการแจ้งนะคะแจ้งในเว็บไซต์นี่แหละเราต้องเข้ามาเช็คนะคะว่า เขาสัมภาษณ์วันที่เท่าไรที่ไหนตึกอะไรเนี่ยเราต้องเข้ามาเช็คนะคะแต่ว่าตอนที่เราสมัครมันเป็นช่วงโควิดนะคะมันจะเป็นการสัมภาษณ์ออนไลน์นะคะเราก็จะเนี่ยมันจะมีเนี่ย ลิงก์ไลน์นะคะแต่ตอนนี้ลิงก์ไลน์หายไปแล้วเพราะว่าสัมภาษณ์เสร็จแล้วตอนนี้เราไปถึงขั้นตอน หลายๆอย่างแล้วตอน ตอนนี้มีตอนนี้เราเหลืออัปโหลดเอกสารอีกนิดหน่อยนะคะแล้วก็รอปฐมนิเทศลงทะเบียนเรียนนะคะ เรียนปรับพื้นฐานแล้วก็เอ่อเปิดเติมอะไรประมาณนี้ค่ะ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้อธิบายเรื่องเอ่อวิทยาเขตนะคะ คือบางสาขาที่เราอยากไปเรียนมันไม่ได้มีทุกวิทยาเขตนะคะ เราต้องตามใจนะสมมติว่าเราอยากเรียนคณะนี้แต่คณะเนี้ยมันต้องไปเรียนอีกที่หนึ่งซึ่งมันไม่ใช่ที่ที่เราอยากไปเรียน เราต้องตามใจนะว่าบางทีเราจะต้องไปเรียนที่นั่น แต่ถ้าเราเปลี่ยนใจได้ เออ เราอยากเรียนที่นี่ เราก็ลองหาคณะอื่นที่มีความคล้ายๆกันไปเรียนได้นะคะ